เดี๋ยวเราจะมีสัมภาษณ์ผู้บริหารของ SONIC ค่ะ แน่นอนว่าในส่วนของ SONIC นั้น ดร.สันติสุขโฆษิอาภานันท์จะมาบอกเล่าเรื่องราวในส่วนของธุรกิจ เพราะว่าอะไรที่เราหยิบยก SONIC มาสัมภาษณ์เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ แน่นอนว่าในส่วนของ SONIC เองเนี่ย เขาประกาศงบไตรมาสแรกของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยทุกท่านจ๋า รายได้และกำไรเติบโตดีแบบสวยๆเลย แต่อดใจรอสักครู่ เดี๋ยวจะให้ดร.มาพูดคุยว่าดีจากอะไรและไตรมาส 2จะโตต่อไหม ทั้งปีจะเป็นไปในทิศทางไหน อดใจรอค่ะทุกท่าน และตอนนี้เราไปพูดคุยกับ ท่านนี้กันดีกว่าค่ะ ดร.สันติสุขโฆษิอาภานันท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท SONIC อินเตอร์เฟรทจำกัดมหาชนหรือว่า SONIC อยู่ในสายกับจิมตรงนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ดร.จ๋า ด้วยความที่ SONIC เนี่ยหลายท่านนะ ทราบกันดีอยู่แล้วแหละว่า SONIC ทำธุรกิจให้บริการระบบโลจิสติกทั้งระหว่างประเทศแบบครบวงจรเลยนะคะ ทั้งส่วนของบนบก บนน้ำนะคะ แล้วก็ในหลากหลายเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบนอากาศด้วยนะคะ เรียกว่าเราเนี่ยครบจบที่เรา แต่ในไตรมาสแรกเนี่ยจะใช้คำว่าแต่ก็ไม่ได้ ไตรมาสแรกนี่สวยงามมากๆ อยากให้ดร.เนี่ยได้บอกเล่าหน่อยค่ะว่าในส่วนของไตรมาสแรกเนี่ยเรามีผลประกอบการเป็นยังไงและเติบโตจากอะไรบ้างนะคะ
ครับผมรายได้เราก็ อยู่ที่ 1,200 ล้านนะครับ ก็โตขึ้นมาก็ประมาณร้อย
ค่ะ 102
เกือบเท่าตัวกว่าๆนะครับกำไรเรา
ค่ะ
net profit เราก็ทำได้91 ล้าน นะครับก็ดีกว่าปีก่อนก็เกิน
ค่ะ
100% ครับผม
อันนี้ถือว่าเป็นผลงานที่ทำนิวไฮ เรียกได้ว่า7ไตรมาสรวดเลยนะคะดร.มันเกิดจากอะไรยังไงทำไมถึงสวยงามขนาดนี้
ครับคือตั้งแต่ปี2ปีก่อนที่ว่าวิกฤตโควิดใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ไตรมาสแรกเนี่ยเราก็ได้รับผลกระทบหลังจากนั้นเราก็ปรับตัวนะครับเราก็พยายามหาโอกาสใหม่ๆนะครับเราเองเราก็พยายามที่จะท้าทายตัวเองเราผลประกอบการเราก็เลยทำ new high มาได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เราเองเราก็ถือว่า business model เราแล้วก็แผนยุทธศาสตร์เราทุกอย่างเนี่ยก็ได้ลงตัวตามที่เราวางแผนไว้นะครับเราก็ได้มีการขยายฐานลูกค้าแล้วก็ทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนี่ยเราก็ขยายฐานแล้วก็กระจายไปในทุกๆอุตสาหกรรมครับผม
เรียกได้ว่าเติบโต ทุกบริการทั้งขนส่งทางเรือบนบกแล้วก็อากาศเลยใช่ไหมคะเพราะว่ารายได้หลักของเราเนี่ยทางเรือซะเป็นส่วนใหญ่เลยใช่ไหมคะดร.คะ
ครับผมคือเราก็โตทุก
ค่ะ
business ทุก BU เลยนะครับทางเรือเราเองสัดส่วนรายได้ก็ประมาณอยู่ที่
ค่ะ
80-82% นะครับทางบกก็ประมาณที่ 13% นะครับแล้วก็จะเป็นทางอากาศกับอย่างอื่นรวมกันก็ประมาณสัก
ค่ะ
10% ครับผม
ด้วยความที่เติบโตทุก segment แบบนี้มันก็มีคำถามเข้ามาแบบใหญ่มากๆเลยนั่นก็คือแล้วไตรมาส 2จะสามารถโตต่อได้ไหมเพราะว่าไตรมาสแรกนี่ทำซะสวยงามเลยกำไร90กว่าล้านเนี่ย ยังไงคะดร.
ครับเราก็พยายามที่จะ challenge ตัวเองนะครับพวกเราก็ทำงานหนักตลอดเวลาเราก็พยายามที่ว่าจะ รักษา ให้โตต่อเนื่องนะครับเราก็พยายามที่จะท้าทายว่าเราจะทำได้เป็นไตรมาสต่อไปก็พยายามอยู่ครับผม
ค่ะดร.แต่จิมก็ต้องเจาะไปน้องว่าแล้วจะโตจากอะไรบ้างล่ะเพราะว่าการที่เราเป็น challenge แบบนี้แปลว่าเราจะต้องลุยในทุกอันเลยไหมหรือว่าจะชูธงในส่วนของขนส่งทางเรือเป็นหลักหรือยังไงคะสำหรับไตรมาส 2
ครับคือทางเรือเนี่ย ตัวเลขส่งออกก็ยังดีอยู่นะครับ
ค่ะ
ตัวลูกค้าเราเองเนี่ยจากที่เราขยายฐานลูกค้าไปเนี่ยตัว supply ก็ยังไม่เท่ากับ demand ที่เพิ่มขึ้นนะครับเราก็ยังดูแล้วทางเรือเนี่ยเราก็ยังโตต่อได้นะครับทางบกเองเรา จากผลกระทบที่เรื่องน้ำมันที่ขึ้นนะครับตอนนี้ทางลูกค้า
ค่ะ
ผู้ประกอบการเราก็สามารถที่ว่าจะปรับราคาจากลูกค้าเราขึ้นมาแล้วก็ด้วยความต้องการของลูกค้าเราก็ยังคิดว่า โตไม่มีปัญหานะครับทางอากาศปีนี้เราเองเรามาเน้นทางอากาศซึ่งก่อนหน้านี้เป็นสัดส่วนของที่ค่อนข้างต่ำนะครับสำหรับบริษัทเราแต่ปีนี้เราตั้งแต่ไตรมาสแรกเนี่ยเราได้ขยายฐานทำการตลาดด้าน
ค่ะ
ปฏิบัติการทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ตัวเลขทางอากาศเราก็จะดีขึ้นน่าจะดีขึ้นกว่าเทียบกับปีก่อนเนี่ยอันนี้น่าจะโตอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราเองเราก็มั่นใจนะครับว่า ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ดีสำหรับเราอีกหนึ่งปีนะครับ
ค่ะนะคะซึ่ง อันนี้อาจจะต้องขอสอบถามเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าในส่วนของกรณีที่เมื่อกี้ดร.เหมือนอ่านใจจิมออกเนาะ จะถามเรื่องราคาน้ำมันอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นต้นทุนด้วยนะของหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จีนก็ล็อกดาวน์ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศการลงทุนต่างๆเนี่ยคือ จีนล็อกดาวน์โควิดเงินเฟ้อน้ำมันทุกอย่างนี่มันจะประเดประดังกันมาอย่างนี้เนี่ยมันมีผลอะไรกับเราไหมคะค่าเงินบาทก็อ่อนด้วยอ่ะ
ครับอย่างเช่นกรณีอย่างรัสเซียยูเครนเนี่ย
ค่ะ
ก็จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ผลกระทบกับเรานะครับแล้วก็ traffic เราส่วนใหญ่เนี่ยสินค้าเราจะส่งไปทางยุโรปตะวันตกมากกว่านะครับ
อืม ค่ะ
กรณีรัสเซียยูเครนก็ไม่น่ามีปัญหาทางด้านจีนที่ล็อกดาวน์เนี่ย ทางด้านสินค้าเนี่ยก็ยังส่งกันไปมาได้อยู่นะครับและสัดส่วนของเราเนี่ยที่ได้ รายได้เราที่ได้จาก ทางเมืองจีนเนี่ยเมื่อเทียบกับส่วนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มากอะไรก็ไม่มีผลกระทบนะครับด้านน้ำมันของเราเองเนี่ยลูกค้าเราเนี่ยเราจะให้บริการสำหรับผู้ส่งออกผู้นำเข้านะครับ
ค่ะ
ราคาน้ำมันที่มันขึ้นมาเนี่ยเราเองเราไม่มีเป็น long term contract นะครับก็จะเป็นราคาตลาดนะครับในเมื่อราคาน้ำมันปรับขึ้นเนี่ยเราก็ขอลูกค้าเราให้ปรับขึ้นตามด้วยซึ่งลูกค้าเราก็เข้าใจก็เหมือนกับค่าเฟรทนะครับเมื่อปรับขึ้นตามสภาพความเป็นจริงเนี่ยลูกค้าเราก็เข้าใจตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบเหมือนกับผู้ให้บริการด้าน
ค่ะ
domestic นะครับพอเราเองเราเน้น
อืม
exporter importer เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นวิกฤตต่างๆที่เข้ามาเนี่ยเราเองเราก็มั่นใจนะครับว่าเรารับมือกับสถานการณ์ ต่างๆได้ดีเหมือนกับที่ผ่านมาครับผม
ค่ะแล้วก็เห็นว่าเราเน้นส่งออกทางยุโรปเป็นหลักแปลว่าค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยมันก็ได้อานิสงส์ของเราแบบเต็มๆเลยใช่ไหมคะ
ครับเราก็ใช้ผลอันนี้ส่งไปนิดนึงนะครับเพราะว่า
อืม
เรา quote ราคาเนี่ยกำไรเราจะเป็น US แล้วก็ค่อย convert กลับมาเป็นบาทอีกทีหนึ่งในเมื่อถ้าเกิดว่าค่าเงินบาทอ่อนค่าลงเนี่ยเมื่อ convert กลับมาเป็นบาทเนี่ยตัวเลขเราก็จะดีขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
อืมนะคะขอถามสถานการณ์ตู้คอนเทนเนอร์หน่อยค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเห็นว่ามีสัญญาณในการขาดแคลนไหมเหมือนเดิมไหมหรือยังไงคะ
ครับคงจะไม่ได้วิกฤตเท่าปีที่ผ่านมานะครับปีนี้ก็ประเมินกันแล้วว่าก็คงจะอยู่ในระดับที่สูงเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้สูงเท่าเมื่อก่อนแต่ก็ ยังคงอยู่ถือว่าในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ
ค่ะ
คงจะไม่ได้ไปต่ำเหมือนกับก่อนที่ว่าจะเกิดสถานการณ์นะครับปีนี้ทั้งปีก็คงจะอยู่ในสภาพอย่างนี้ครับ
อืมดังนั้นสถานการณ์ถ้าพูดถึงภาพรวมของอุตสาหกรรมของการขนส่งทั้งทางบกอากาศนะทางเรือเนี่ย ก็ถือว่ายังไปได้ของเขาไปเรื่อยๆใช่ไหมคะดรจ๋า
ครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่อย่างเรื่องหลักๆอย่างเรื่องโควิดเนี่ย
อืม
คนที่ได้รับผลกระทบก็คือจะเกี่ยวกับคนมากกว่ากับสินค้าเนี่ยผลกระทบเนี่ยคือจะเป็นทางอ้อมคือเรื่องการทำงานลำบากหรือจะมีผลด้านอื่นนะครับโดยตรงเนี่ยก็จะไม่ได้รับผลกระทบมากแล้วก็ตลาดเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับเราเองเราก็พยายามที่จะแข่งกับตัวเองเพราะว่าตลาดมหาศาลมาก
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ที่เราทำได้อยู่ปัจจุบันมันก็ยังเป็นแค่ส่วนนิดเดียวนะครับยังมีช่องมีรูมให้เราไปได้อีกเยอะครับ
อืมนะคะ และการเปิดเมืองของบ้านเราที่เปิดเต็มครบเรียกว่าเปิดเต็มมากๆเต็มสูบละของเรานะคะมีอันนี้มันมีอานิสงส์อะไรให้กับเราบ้างไหมคะได้รับประโยชน์ตรงนี้บ้างไหม
ก็ผมว่าก็ยิ่งดีนะครับในด้าน sentimental ทุกคนก็มีความมั่นใจขึ้นนะครับการทำงานการปฏิบัติงานมันก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ดียิ่งขึ้นครับผม
อืม ค่ะ นะคะดร.จ๋าเห็นว่าก่อนหน้านี้มีการเจรจา M&A กับทางต่างประเทศด้วยแบบนี้เนี่ย เราได้มีการคืบหน้าอะไรตรงนี้มากน้อยแค่ไหนไหมคะ
ครับอันนี้ก็มีการ ไปคุยต่อเนื่องนะครับเพียงแต่ว่า กำลังหาจุดที่ลงตัวนะครับราคาที่เหมาะสมนะครับก็อันนี้ก็อยู่ในกระบวนการการต่อรองกันอยู่นะครับ
ก็มาเสริมแขนขาจากธุรกิจหลักของเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นะคะยังไม่มีการแตกลายไปทางด้านไหนอื่นๆเลยใช่ไหมคะหรือยังไงคะดร.
ครับ คืออย่างที่ผ่านมาเราก็มีบริการที่ว่าเรา ทำ leasing สนับสนุนทางการเงินให้กับพวกรถทรัพย์ที่มาวิ่ง
ค่ะ
งานร่วมกับเราจริงๆก็เป็นตลาดที่น่าสนใจเพียงแต่ว่าเราเองเราจะเน้น ตัวโลจิสติก อันนี้เป็นตลาดหลักของเรานะครับตัวอื่นมาเราก็มองว่ามาเป็นตัวเสริมให้ตัวหลักเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ หลายท่านนะคะก็คงอยากรู้แล้วค่ะว่าเมื่อกี้ดร.ได้บอกไปแล้วว่าปีนี้จะเน้นทางขนส่งทางอากาศมากขึ้นและนี่ก็จะเป็น อีกการเติบโตของ SONIC ว่าอย่างนั้นเลยค่ะ และจะมีการขยายในส่วนของตลาดอื่นๆเพิ่มไหมอะคะดร.
ครับคือตลาดโลจิสติกเนี่ยจะเป็นตลาดที่ใหญ่มากมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องมากมายนะครับ
ค่ะ
เราเองเราก็ใน scope งานของเราเนี่ยก็ยังมีอะไรให้ทำแล้วก็มีธุรกิจต่อเนื่องให้เติบโตเนี่ยก็ยังมีช่องทางอยู่ครับผม เราก็พยายามหาช่องทางใหม่ๆนะครับตัวใหม่ๆที่จะมาเสริมผลประกอบการเราให้ดีขึ้นครับ
ค่ะ แล้วในเรื่องของเงินทุนทั้งหลายของเรานี่แข็งแกร่งขนาดไหนคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการพูดคุยเจรจากับไป เคาะตัวเลขการซื้อการดีลหลายๆเรื่องราวเลยเงินทุนของเราหนาแน่นมากมากน้อยแค่ไหนคะ
หลังนั้นครับดีเราเองเรายังประมาณ 0.3 ยังไม่ถึง 0.5 นะครับแล้วก็สถาบันการเงินนี่ก็พร้อมสนับสนุนกับเราในทุกโปรเจกต์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ
cash flow ของบริษัทปัจจุบันก็อยู่ในสภาพที่ก็ยังอยู่มีสภาพคล่องอยู่ครับเพราะนั้นเรื่องเงินทุนนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ
ค่ะนะคะและอยากให้ดร.เนี่ยย้ำสักหน่อยค่ะว่าปีนี้ของเราเนี่ย จะเติบโตยังไงวางเป้าเติบโตแค่ไหนอย่างไรและเติบโตจากอะไรย้ำอีกครั้งทิ้งท้ายให้กับ FC หน่อยค่ะ
ครับเราเองเราตั้งเป้าว่าจะโต ปีละ 20% ทุกปีนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำได้ดีกว่าเป้าที่เราตั้งไว้อย่างปีก่อนเราก็จะโต100
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับปีนี้เราเองเราก็ตั้งเป้าว่าเราจะโตกว่าปีก่อนที่ 20% นะครับอันนี้เราก็ มีความมั่นใจนะครับว่าด้วยทีมงานเรานะครับด้วยประสบการณ์ด้วยฐานลูกค้าเราเนี่ยเราก็น่าจะทำถึงเป้าได้ไม่ยากครับซึ่งอย่างผลประกอบการไตรมาสหนึ่งออกมาแล้วก็ได้ตามที่เราวางแผนไว้ครับ
ค่ะ ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นทุกท่านค่ะ ดร.ค่ะ มีหลายท่านถามแบบนี้ค่ะว่าขอ ฟังชัดๆหน่อยค่ะว่าเมื่อไหร่จะกลับมาคะ <laughs> จิมว่าที่คำถามแบบนี้น่าจะเป็นที่ราคาหรือเปล่า
ครับผมว่า ถ้าเกิดหมายถึงเรื่องราคาหุ้นเนี่ยถ้าเกิดดูเนี่ย PE เราตอนนี้ก็ไม่ถึง10ซึ่งก็จะต่ำกว่าธุรกิจเดียวกันในอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับก็ยัง
ค่ะ
under value อยู่เยอะนะครับ เงินปันผลเราก็จ่ายทุกปีนะครับผลตอบแทนเงินปันผลเราก็ประมาณ 3% นะครับ ช่วงเวลาเนี้ยผมว่าก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับในการที่ว่าจะทยอยสะสมเอาไว้นะครับ ก็
อืม
ผลประกอบการเราก็ ชัดเจนนะครับเราก็ดีขึ้น โดยต่อเนื่องนะครับสม่ำเสมอมีความแข็งแกร่งนะครับผมว่าก็น่าจะอดใจรออีกนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดสถานการณ์ภาพรวมตลาดดีแล้วเนี่ย ด้วยพื้นฐานเรา fundamental เราด้วย growth เราทุกอย่างเนี่ยผมว่า ก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรนะครับ
ค่ะนะคะเชื่อเลยนะคะสำหรับ SONIC ของเรานะคะก็วันนี้ขอขอบคุณดรมากๆเลยค่ะที่มาตอบทุกคำถามตรงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ